เช้านี้ เรามาอัปเดตที่บ้านสวนนะคะ อันนี้เรา นี่สวยจังเลย ช่วงนี้เดือนเมษา 2567 ร้อนมาก <laughs> ได้ทรายมา เราจะมาทำตรงนี้ นี่ เราจะมาทำตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าปลูหญ้าให้บ้านน้อย แล้วเราได้ปลูกดอกแก้วนะคะทุกคน ต้นแก้ว นี่อุปกรณ์ยังมีอยู่เลย แล้วอันเนี้ยก็คือ เป็นอันนั้นเป็นแก้วสีขาวใช่ป่ะ แต่ตรงเนี้ยคือต้น อันเนี้ยคือต้น แก้วเจ้าจอมที่เป็นพันธุ์ผสม คือพันธุ์6ใบกับ4ใบ นี่ แก้วเจ้าจอม พันธุ์ผสม และตอนนี้ชาวนาก็เริ่มไถรอบแรกกันแล้ว เพื่อที่จะทำนาเดือนมิถุนายน อันนี้เป็นต้นพุทธ พุทธน้ำบุตร ก็คือดอกพุดนั่นเอง กำลังแตกสวยเลย เพราะอันนี้ลงได้หลายวันแล้ว สวยไหมครับ เฮ้ว้าว แพนไป เช้านี้ประมาณ 6:30 พระอาทิตย์เริ่มมาแล้ว เห็นไหมคะ พระอาทิตย์เริ่มมาแล้ว แพนไปบ้านคุณยาย ไปดูว่าคุณยายทำอะไร <laughs> นางทำอะไรอยู่ไม่รู้ แล้วมีของใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราติดโซลาร์เซลล์ให้ถนนนะ เพราะว่าถนนมันมืดมาก <laughs> ยาย ฉีดอะไรนะ
ฉีดปุ๋ยเกล็ด
ปุ๋ยเกล็ดสีเขียวใช่ไหม
ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเย็น เดี๋ยวยายจะแกงหมูจะมะขามก่อน
ฉีดปุ๋ยเย็น
ปุ๋ยเย็นปุ๋ยเกล็ด
ทำไมเราต้องฉีดอะมันร้อนเหรอ
มันร้อน
อ๋อ
ยาด้วย
มันไม่เหม็นใช่ไหมไม่ใช่อันตรายใช่ปะ
เป็นเพื่อนละอย่าง
อ๋อ เนื่องจากมันร้อนจัด ทุกคน เลยฉีด ปุ๋ยเย็น ให้ต้นไม้ นี่
แกงมะเขือสักหน่อยนะจ๊ะ พี่จ๋า
ดูโซลาร์เซลล์นี่
เราจะแกงมะเขือกับมะขามสักหน่อยนะคะ
โซลาร์เซลล์
ข้าวมันหมูจ้า
ให้ติดถนนนี่แผงมัน เอามาไว้ข้างล่างเพราะว่าที่นาลมมันแรงนะ ลมมันแรงมากมัน คือมันแบบ <laughs> ติดหลังบ้าน เพื่อให้มันส่องไปที่ถนนตรงนี้ อันนี้ปลูกก็เป็นพวก สะเลาอินทนิล
อันนี้หงเป่าสือ อันนี้ประดูแดง อันนั้นกิมจูอันนี้หงเป่าสือ ไหนพี่ชีล่ะ
เดี๋ยวเขาก็ตามมา
ลงข้างล่างป่ะเนี่ย ไม่ลงหรอกวะ มีสเหลาสลิดเอ๊ะ สเหลาทั้ง สเหลาอันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินย้อนมาจากประตูมายาย
8 แถว
เราจะไปดูที่ข้าวโพดยาย
นี่ข้าวโพดอันนี้8 แถวอันน้องข้าวโพดหวาน
อ๋ออันนี้เหรอที่ปลูกข้าวโพดอ่ะ
เออข้าวโพด
เดี๋ยวไปเดินอ้อมจากตรงนู้นมา
8 แถวอันนี้ข้าวโพดหวาน อันน้นมะลุมหยวก แล้วก็มะละกอเตี้ย แล้วก็ละมุดยักษ์
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน
ละมุดเหรอ
ละมุด อันนี้ละมุดนั่นละมุดลืมละมุดพันลูกยาวไม่ใช่ละมุดยักษ์ละมุดยักษ์ไม่อร่อย
อันนี้ละมุด
ละมุด นะ
ละมุด
ละมุด มะละกอเตี้ย
ว้ายพี่ละมุด เอ้ย อันนี้เป็นมะละกอเตี้ยเตี้ยแค่ไหนอะยาย
มะละกอเตี้ย แค่เรานี่เนี่ยไม่ถึง
แล้วมันโดนรากมันไหมในน้ำ
เอ้าโดนสิก็มันนอนไงยายปลูกนอน
อ๋อ
นมะลุมหยวก
ว้าว น้ำหยดคุณยาย นี่มันหยดแบบนี้นะ นิ่งนิ่งนิ่ง
น้ำหยดน้ำวิ่ง
อันนี้อะไร ตรงนั้นข้างหน้าเลย
อันนี้มะรุมหยวก
มะรุมไปเอาต้นจากไหน
มะรุมตอน มะรุมตอน
ซื้อมาเหรอ
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ละตอนเอง นู้นน้ำหยดน้ำไหล มะรุมหยวกไหนอะ
อันนี้มะรุม มะรุมนะครับทุกคน
มะรุม อันนู้นแมงลัก อันนู้นต้องเปิดย้อนเนาะ
ไปเดินย้อนไปที่เยอะนั่นตรงนู้น
เดินย้อนไปใช่ไหม พอไปชี้เดินย้อนไปกับยายเร็ว โน่นดูเห็นผักเพกาเตี้ยยายป่ะ เตี้ยจริงด้วย
อ่ะ
เพกาเตี้ย
เดี๋ยวเราจะได้แกงปลาดุก
ใช่ เดี๋ยวได้แกงปลาดุก ใส่กะทิสด
ไปพี่ชีเดิน
มาพี่ชีมาหนูมา เออดูตัดนี่มาให้โดนสายไฟนี่ จางเขาเลยดู มาพี่ชีมา ยายไม่ได้เปิดน้ำหยดแถวนี้นะเนี่ย
เออ โอ้ทำแป๊บเดียวได้เป็นที่เป็นทางเลยเนาะ
หนูมานี่มาโคกหนูนี่มา นี่เห็นไหม เตี้ยไหม ก็ไม่เชิงนะ เพกาเนี่ย
บ้านเราเรียกเพกาเนาะ
เพกา
บางบ้านเขาจะเรียกลิ้นฟ้า
เพกา นี่เห็นกะเพราสวยไหมนี่กล้วยหอม นี่กล้วยหอมอันนี้อะไรนะ
กล้วยหอมน้อยนา
เขียวอะไรเขียวเขียวเกษตรอะไรอะไรนะ อะไรเขียวเกษตรเกษตรอะไรนะ ดูนี่เห็นไหมเห็นแมงลักไหมนี่
อ้าวตรงนี้ยังไม่เปิดน้ำหยดเหรอ
ยังไม่เปิดหมดถ้าเปิดไม่ได้ถ้าเปิดไม่พอน้ำไม่พอไหล
แล้วจะเปิดตอนไหน
ต้องเปิดปิดแถวโน้นก่อนแล้วก็เปิดแถวนี้แล้วก็เปิดแถวนี้แล้วก็เปิดแถวโน้น
อ๋อโอ้โหดูแมงลัก
ขนุน โอ้โหอันนี้นี่
พี่หนอน
ละมุด มันตอนนี้ละมุดกรอบ หนอนกินหมดเลย
พี่หนอนกินใบแล้วค่ะ
หนอนกินใบหมด
พี่หนอนกินแล้วค่ะ ต้องจัดการนะคะพี่หนอนคะ
คือ ทองประเสริฐอันนี้ทองประเสริฐ อันนี้ทองประเสริฐอันนี้ทวาย อันนี้กิมจู กิมจูเริ่มโตแล้ว นี่หนู
ฝรั่งกิมจู
นี่เห็นปะ
กินได้ยัง
ยังไม่ได้ นี่นู่น
ไหนดู
นี่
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 โอ้
นี่
ลูก
ทำไมจะโต
ฝรั่ง
ดูที่ชีด้วยนะ
ว้าว
เดี๋ยว หนูจะไปเหยียบแตงซะนะ
อยู่ตรงไหน
ปากไว้เนี่ย ยายก็เป็นยายก็กันนะ อันนี้ฝรั่งไทย ฝรั่งอาเตียง อ้าวนั่นปลาเล้า
อะไร
ใส่ปุ๋ยมากนะคะคุณยายขา
น็อกไปแล้ว
แกงได้แล้วขี้วัวเปล่า
<laughs>
วัวหรือเปล่า ปุยฝ้ายหนู
ไหนไหน
มีปุยฝ้าย
อุ้ยมีกระท้อนนะคะทุกคน
อันนี้ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเปิดร้อนเลยก็ได้มั้งค่ะ
ไม่รู้แล้ว
เปิดน้ำร้อนเลยนะ
ยายจะเปิดน้ำหยด
น้ำหยดไปสิ
เอาแล้วแต่ยาย
เอาล้นจะปิดได้ยัง
เอา ถามใคร นี่ระบบน้ำหยดเขา เปิดแล้วทุกนี้เขามีวาล์ว เก่งไหมล่ะ นี่พอเปิดแล้วมันก็
เอาก็ปิดปิดปิดแปดคิว
จิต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 แบบนี้
ปิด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 หน่อไม้กำลังขึ้น
ทำน้ำหยดเพราะว่าหนึ่งเราประหยัดน้ำนะครับเรามีคลองแบบนี้ เราใช้ปั๊มสูบขึ้นมา
นั่นหนูกบโดดแล้ว
เราใช้ปั๊มน้ำสูบเราใช้น้ำจาก คลองน้อยเรา
โน่นหน่อไม้ก็เห็นไหมเดี๋ยวมาอ้วนมาแตงกันนะ
อันนี้ต้นอะไรแตงเหรอ
แตงแตงเป็นลูกแล้วนะยาย
อ๋ออันนี้พี่แตง อันนี้พี่ชี้ อันนี้ปั๊มน้ำของคุณต้นนะครับ ปั๊มน้ำเอามาใช้ในระบบน้ำหยด
ที่กินจูแล้วนะ
ฮะ
วาวกินจูแล้วจะให้ไปที่หนูแล้วน้ำอะ
อ๋อ
ที่หนูแล้ว
นี่ มองไม่เห็นตัวปั๊มเลยเพราะว่ามันมิด
เอ้า
มาแล้วน้ำมาแล้วนี่ อ้าวเฮ้ย
ผักกาดย้ายแล้วหนู
เออ
นี่ดูน้ำมันพุ่งนี่
วู้น้ำ ใช้น้ำหยดหมดเพราะว่าหลายอย่าง ทุนแรงด้วยรถไม่ไหว รถไม่ไหวนะครับทุกคนเราต้องใช้น้ำหยดนะ โอ้
ไม้ที่จะเปิดไอ้ ฝั่งโน้นพอเลยเนาะ เปิดข้าวโพดเลยนะ
นี่คุณยายเขาเก่งทำระบบน้ำหยด ป้าไปดูระบบน้ำหยดข้าวโพดก่อนไป
ผมเป่าสืออย่าตายนะ
ไป ขึ้น ออกกำลังกายซะบ้าง ไหนข้าวโพดอ่ะ
เปิดมากกลัวปลายเดินเดินดูปลาย
นี่อันนี้ข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพด
ฝรั่งติดว่าไม่ข้าวเหนียว ไปเช็คดูน้ำ
อันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยปลูกที่ปลูกอ่ะ
นึกก่อน
นี่เขาตรงนี้เป็นข้าวโพดหมดเลย ไม่หมายถึงว่าปลูกวันกี่วันแล้ว
9 29
โอ้ นี่ข้าวโพด ยาวไปนี่เป็นข้าวโพด ฝั่งที่เป็นต้นนี่คือฝรั่ง
เดี๋ยวนี้กิมจูทั้งหมดยายปลูกกิมจูได้ แต่แตงโมยายปลูกไม่ได้แตงโมตาย
นี่ตรงนี้เป็นข้าวโพด
มันจะน้อยไปป่ะเปิดมากใหญ่ก็ไม่ไหลอีก ปลายสายไม่ไหลมันหลายหลุมจัด หนูเลี้ยงยายบางที
<laughs> หนูเลี้ยงยายบางที ข้าวโพดปลูกเราะเสาไฟ
ข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดหวานแถวนี้
ข้าวโพดหวานได้เยอะไหมยาย
ข้าวโพดหวานเยอะกว่าข้าวโพดนั้นปะมันตั้งแต่กกเสานั่นเลย
อ๋อข้าวโพดหวานเยอะกว่า
นับหลุมดิ ประมาณนับหลุมดิ เดี๋ยวนับก่อน นับหลุมดิ มัน90 เมตรนะหนู
อ๋อ
90 เมตร
ปลูกวันที่29ใช่ไหม
น่าจะใช่
30 31วันที่1 3
จำไว้นะ หมดแค่นี้ข้าวโพดยังมี
อืม
สายได้อีกต่ออีกหลายเนี่ยสายเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเอามาให้ใหม่
ถนน
สายเหลือใช่ไหม
สายเหลือเนี่ยเห็นไหม
เออเดี๋ยวจะไปซื้อมาใหม่ เอามาซื้อมาซ่อมด้วย
นี่อันนี้เขาเรียกอะไรหนู
ฮะ
อะไรที่ว่าหวานหวานนะ
มาบรีชลูกหม่อน
ลูกหมอนลูกหมอน ลูกหมอนก็หยดด้วย ลูกหมอนก็หยดแมงลักก็หยดโอ้โห
หยดทุกอย่างเพราะรดน้ำไม่ไหว
หยดทุกอย่างมันมาก เนี่ยตรงนี้ดินดีหนู ตรงนี้ดินดีโอ้
ฮะ
มือก็ไม่ไหว
อันนี้ต้นหม่อนหรือภาษาทางการว่า mulberry mulberry ก็น้ำหยด
มอน
น้ำหยดเหมือนกัน
แรงไปเนาะนี่เนาะถังนี้ก็มากไปนะหนู
ฮะ
มากไปไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ดอก
จะมากไป
นี่อันนี้โอ้โหแมงลัก
แมงลักดูมันขึ้นข้างล่างอ่ะเสียดายมันลูกแมงลักเยอะ มันจะมากไปต่อน้ำเนี่ย มากไป ร้อนหรือ
มากไปก็ปรับได้ มากไปก็ปรับได้ นี่มันก็ปรับได้ สายแพงไหมยายน้ำหยดอะรัก
สาย400 450
450
200 เมตร
200 เมตร450
450รับน้ำได้ 2.5 รับน้ำแรงได้ 2.5
อ๋อ
เขามีสายบาง
อ่า
อันนี้สายหนา
พาพี่ชี้เที่ยวกันดีกว่า ไปชี้นำทางลูก โก้ แวะ พี่ชี้แวะอีกแล้ว อันนี้เป็นบ้านเครือญาติกันนะคะครับ เป็นบ้านของอา อยู่ติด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 กันเลยพี่ชิก็ ตรงนี้เป็นที่ที่คุณลุงจะมาอยู่นากับด้วยกัน เป็นเพื่อนบ้านกัน เขาก็เลยขุด แต่ก่อนก็คือมีสระมีบ่ออยู่แล้ว แล้วคราวนี้ก็เลยปรับแต่งตรงพื้นที่ตรงนี้ขุดขึ้นไป เพื่อเอาดินไปทำเป็น เอาดินไปทำเป็นพื้นที่บ้านเนี่ยค่ะ น่าอยู่นะเนี่ย คือแบบทำเป็นเนินบ้าน แล้วก็มีถนนเข้านา น่าอยู่มาก เขาเพิ่งมาปรับที่ นำทางค่ะลูกไป ไปเลย go ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วง โอ้ยส่องดูบ้านน้อยหน่อย นี่เห็นบ้านน้อยแต่ไกลเห็นไหมครับ บ้านน้อยของเรา แล้วก็มีสวนผักดูแลโดยคุณยาย ตอนเย็นเราก็ชอบมาเดินอย่างเงี้ย เดินแบบเดินเล่น ไปอีก พาซูชิเดินเล่นออกกำลังกายนี่หม้อไฟดิจิตอไม่ไปเดินอีกเหรอคะไปเดินอีกไหมพาน้องออกกำลังกาย อันนี้เป็นบ้านของอา เขียวมาก สีเขียวแบบบรรยากาศดี บ้านของอา แล้วก็ถัดไปก็คือ เป็นบ้านเรา บ้านน้อย ประตูก็ไปเดินออกกำลังกายค่ะ ไปออกกำลังกายไปพี่ไม่ไปทางนั้นเดินดีกว่าวันนี้มีคนมาตัดต้นไม้ข้างทางให้ดู ให้มันดูเรียบร้อย เพราะว่าไม่งั้นมันรถวิ่ง รถทางการเกษตรวิ่งมันก็จะไม่ค่อยสะดวก บรรยากาศดีนะ จะบอกว่ามันแบบเนี่ยอย่างแบบเนี้ย คือพระอาทิตย์ ตกดินไปยัง เนี่ยดูดิ ยืนอยู่เฉยๆแล้วแพนนิ่งๆ ไม่กี่กิโลก็ถึงถนนสายเอเชียถนนเส้น ตากฟ้าสากเหล็ก ใกล้มาก ทำเลดี บรรยากาศก็ดีด้วย อันนี้บ้านของคุณตาที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขาเพิ่งทำใหม่น่าอยู่มาก ทางเข้า แล้วก็ปรับปรุง ในคลองใหม่ เดี๋ยวนี้คนนิยมมาอยู่นากันเยอะเนาะเพราะว่า บรรยากาศมันเป็นอย่างเงี้ยมันน่ามาอยู่ไหมอะดูดิ มันแบบ มันฮิวใจอะ <laughs> มันมีความสุขอะเจอบรรยากาศแบบเนี้ย กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเนาะแบบ มานั่งมอง เนี่ยที่ตรงนี้ก็สวย ขนาดเรามาเดินเล่นไม่ใช่ที่ของเราเลยยังรู้สึกว่า ดีอะที่ตรงเนี้ยแบบ ดูดีมาก ประมาณไม่ถึงกิโลมั้งคะถึงถนนสายหลักแบบ ใกล้ความเจริญมากๆ ชี้เดินไปลูกไป สายฝนให้ความชุ่มฉ่ำครับ โอ้โหฝนตกหนักเลยทุกคน มวยหมดเลย